สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Oneday Podcast ที่จะพาคุณไปเจาะลึกหนังสือสุดฮิตอย่าง หมอเงินถาม หมอความตอบ หนังสือที่จะช่วยไขทุกข้อสงสัย ด้านการเงินและกฎหมายในชีวิตประจำวันของคุณครับ ผม นุกนคร ผู้ดำเนินรายการ ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกประเด็นร้อน แรง บาดใจ จากหนังสือสุดฮิต หมอเงินถาม หมอความตอบ ผลงานทรงคุณค่าจากสองกูรูแห่งยุค โค้ชหนุ่ม จักรพงษ์ เมษพันธุ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน และทนายแก้ว มนชัย จงไกรรัตนกุล ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายครับ ในแต่ละสัปดาห์เราจะมาพูดคุยถึงปัญหาและคำถามที่ทุกคนเคยเจอ หรืออาจกำลังเจออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินกู้หนี้บัตรเครดิต การซื้อขายทรัพย์สิน มรดก หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ที่หลายคนมองข้ามไป จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ในภายหลังครับ ทำไมผมถึงเลือกที่จะนำเสนอเรื่องราวจากหนังสือเล่มนี้ผ่านพอดแคสต์ เพราะในโลกปัจจุบันที่อะไรๆก็ซับซ้อนขึ้น ความไม่รู้คือความเสี่ยงที่อันตรายที่สุดครับ ทั้งในเรื่องการเงินและเรื่องกฎหมาย เชื่อไหมครับ ปัญหาหลายอย่างที่เราเจอในชีวิต ไม่ว่าจะโดนโกง มีหนี้สินล้นตัวตน ถูกฟ้องร้องโดยไม่รู้ตัว หรือการจัดการเรื่องมรดกไม่ได้ ส่วนหนึ่งก็มาจากความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง หรือไม่มีความรู้พื้นฐานในเรื่องนั้นๆ เลยครับ หนังสือ หมอเงินถาม หมอความตอบเล่มนี้ เปรียบเสมือนเข็มทิศและคู่มือฉบับพกพา ที่รวบรวมคำถามยอดฮิต และคำตอบที่เข้าใจง่าย จากประสบการณ์ตรงของทั้งโค้ชหนุ่มและทนายแก้วมาไว้ให้เราแล้วครับ ดังนั้นรายการของเราจึงถอดรหัสและขยายความรู้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อให้คุณได้นำไปปรับใช้จริง ป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้น และสร้างชีวิตที่มีความมั่นคงทั้งด้านการเงิน และสบายใจเรื่องกฎหมายครับ แล้วในหนังสือหมอเงินถาม หมอความตอบ เขาได้แบ่งเนื้อหาออกเป็นหมวดหมู่หลักๆ อะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าเราจะค่อยๆ ทยอยพูดคุยกันอย่างเจาะลึกในแต่ละตอนของพอดแคสต์นี้ครับ โดยหลักๆ แล้ว หนังสือจะครอบคลุมเรื่องราวสำคัญๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราทุกคน ทั้งหมด 5 หมวดหลักใหญ่ๆ คือ เรื่องของหนี้สินครับ ไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมเงิน หนี้บัตรเครดิต หนี้จากการค้ำประกัน หรือแม้กระทั่งวิธีการรับมือกับการโดนทวงหนี้ที่ถูกต้องตามกฎหมายครับ ต่อด้วยเรื่องทรัพย์สิน การซื้อขาย การให้ การจัดการทรัพย์สินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถยนต์ หรือทรัพย์สินมีค่าอื่นๆครับ เรื่องของการกู้ยืมและการค้ำประกัน ที่ลงรายละเอียดลึกขึ้นเช่น การกู้ร่วม การจำนอง การจำนำ หรือแม้แต่การรับผิดชอบของคนค้ำประกันครับ ประเด็นสำคัญที่ทุกคนต้องเจอสักวันคือ มรดกและการจัดการ ตั้งแต่การทำพินัยกรรม การแบ่งมรดกที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไปจนถึงเรื่องของทายาทและผู้จัดการมรดกครับ และสุดท้ายคือเรื่องราวใกล้ตัวในชีวิตประจำวัน และสัญญาต่างๆ ที่เราอาจจะเจอโดยไม่รู้ตัวเช่น การโดนหลอก ข้อควรระวังในการเซ็นเอกสารต่างๆ หรือแม้แต่การใช้โซเชียลมีเดียที่อาจมีผลทางกฎหมายครับ เราจะหยิบยกประเด็นที่น่าสนใจ และเป็นประโยชน์ที่สุดในแต่ละหัวข้อเหล่านี้ มาพูดคุยกันอย่างเจาะลึก พร้อมกับยกตัวอย่างสถานการณ์จริง เพื่อให้คุณเห็นภาพและนำไปปรับใช้ได้จริงในทุกๆตอนครับ สำหรับตอนแรกนี้ เราขอปูพื้นฐาน และแนะนำให้คุณรู้จักกับรายการ Oneday Podcast รวมทั้งภาพรวมของเนื้อหาจากหนังสือหมอเงินถาม หมอความตอบกันไปก่อนครับ แล้วในตอนหน้าเราจะเริ่มเจาะลึกกับหัวข้อที่คนส่วนใหญ่เจอกันบ่อยมากๆ เรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่ค้างคาใจใครหลายคนครับ นั่นคือเรื่องหนี้สินและการค้ำประกันครับ เคยสงสัยไหมครับว่า ถ้าคุณตัดสินใจไปค้ำประกันให้เพื่อนสนิทหรือคนในครอบครัวแล้ว อยู่ดีๆ คนคนนั้นก็เบี้ยวหนี้ไม่จ่ายหนี้ดื้อๆเลยเนี่ย เราซึ่งเป็นคนค้ำประกัน จะต้องรับผิดชอบทั้งหมดจริงหรือ หรือมีทางออกอื่นๆบ้างไหม คำตอบของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ต้องติดตามในตอนหน้านะครับ วันนี้ผมนุกนคร ผู้ดำเนินรายการขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ หวังว่าตอนแรกนี้จะทำให้คุณเห็นภาพรวมของรายการ Oneday Podcast และประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากสิ่งที่เราจะนำเสนอนะครับ อย่าลืมกด subscribe หรือติดตามรายการ Oneday Podcast ได้ที่ช่อง One Day Story ทาง YouTube เพื่อไม่พลาดทุกตอนและทุกสาระสำคัญที่เราจะนำมามอบให้คุณนะครับ ถ้ามีคำถาม ข้อสงสัย หรืออยากให้เรานำประเด็นไหน จากหนังสือมาพูดคุยเป็นพิเศษ ก็สามารถคอมเมนต์ หรือส่งข้อความมาหาเราได้เลยนะครับ เรายินดีรับฟังทุกความคิดเห็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ